เอาละครับ และกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดครับเป็นไงบ้างท่านผู้ชมรุ่นเมื่อกี้มันจริงๆฮะแหม ขนาดแค่รุ่นแรกของวันนะครับและนี่ครับมารอท่านแล้วนะครับเป็น Wise Cup F6 นะครับผม มาครับรอสักครู่ครับรถกำลังจะเข้าใน grid start นะรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับรุ่นนี้ เรียกว่ามีนักแข่งชื่อชั้นหลายท่านเลยนะครับผม ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่า F6 เนี่ยคือรถที่ต่ำกว่าปี 86 นะครับผม เรียกว่าเป็นรถ retro car ต้องว่าอย่างนี้ ไหนๆรถยังไม่เข้าอย่างนี้ผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับผู้ใหญ่ใจดีครับผมขอขอบคุณครับยางโตโยไทครับผมอีซูซุทะยานต่อให้โลกตาม Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม PTT Lubricant พระเบรก Nexter Speed Under Control อากนะคาร์บอนวิสาดและกิฟบายต่อสยามครับผม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจริงๆครับผม และตอนนี้ครับผู้ชมครับยังอยู่ไหมใครยังอยู่พิมพ์หน่อยว่ายังอยู่ยังอยู่กดหนึ่งก็ได้อะ ให้รู้หน่อยนะครับผม มาครับ FC ครับ FC ใครรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามา นี่ครับ starting grid ครับดูจากรายชื่อชื่อชั้นแล้วไม่ธรรมดาครับคริสพาลัมก็วิ่งต่อนะแหม
สนุกไหมครับ โอ้โห สนุกใช่ไหม ดูกันยาวๆ
ครับผม
เขาบอกว่าปิกอัพแข่งกี่โมงก็รุ่นหน้านะครับ รุ่นหน้า C17-1 ไปติดทรานสปอนเดอร์รอเลยนะครับ รุ่นหน้าแล้วครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น F เนี่ย แข่งกี่รอบน้องไฟอิส
รุ่น F เราจะแข่งขันกันทั้งหมด10 รอบสนามครับผม
ครับ10 รอบสนามนะ มาดูกันยาวๆ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ อะไรฮะหนึ่งคืออะไรฮะ
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกให้ใครยังอยู่กดหนึ่งหน่อยอ่ะ
เอาจริงเหรออ๋อโอเคโอเค
ครับผม
ใครเป็น FC ใครครับเนี่ย
คุณเมซี่บอกเชียร์ทีมครับทีมด็อกซี่
อ๋อทีมด็อกซี่โอเคคุณเอกท่าข้ามมาแล้ว สวัสดีครับคุณเอกท่าข้ามครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเรานะครับคิดถึงกันไหมฮะ
ครับผม
โอ้ดูตากล้องผมเนี่ยโอ้โหเป็นไงฮะถ่ายรูปกันใหญ่เลยฮะนู่นโอ้โหถ่ายรูปกันนะโอ้โหมีพี่ตีแว็กซี่ด้วยนะฮะ ไอ้เจ้าไม้นี่ถ่ายรูปสวย
ครับผม
นะฮะเป็นตากล้องที่เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้ตากล้องสาย racing เนี่ยเยอะ
ครับ
กระบอกซูมนี่โหมันเริ่มเลยยิ่งเราเนี่ยมีรูปด้วยใช่ไหม
มีด้วยครับ
official ของรายการเราเนี่ยใครที่ดูนะเข้าไปดูในเพจได้นะครับตากล้องเราในพกกระบอกข้าวหลาม
ใช่ครับผม
3-4 กระบอกรอบตัวเลยเดินถ่ายรูป
ผมนึกว่าข้าวหลามหนองมน
โอ้โหใหญ่เหลือเกินนะครับนี่เห็นไหมฮะใส่เสื้อส้มน่ะยืนอยู่นั่นน่ะหน้าเส้นน่ะเนี่ยตากล้อง official ของเรา
ครับผม
พกกระบะพกข้าวหลามมากินน่ะน่ะ
<laughs>
<laughs> รูปสวยนะขอบคุณมากฮะรูปสวยๆนี่
ครับผม ก็คือรูปวันนี้นี่จะลงในเพจของทาง
เพจฮะ
Racing Car Thailand นะครับผม
อ๋อครับครับครับ
ใครอยากได้ภาพอยากได้รูปเข้าไปดูกันครับผม
ครับครับแล้วก็ นี่ฮะอันนี้ก็สวยนะฮะรูปสวยเหมือนกันนะฮะโอ้ยน้องฮะน้องพี่พยายามว่าหนูต้องเดินไกลๆตากล้องนะลูกนะ
ครับผม
ถ้าตากล้องมาเอาล่มเขี่ยทิ้งไปก่อนนะ
อันนี้มาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยมาใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้ อะไรฮะมาใหม่ฮะน้องฮะ
เราต้องเตือนก่อนเลยครับผม
เราเตือนนิดนึงนะฮะพวกตากล้องเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะฮะ ทำเป็นฟอร์มเดินถือเข้าไปแก้ไปคุยกับเขาแหละ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู กิจสตาร์ทที่หนึ่งอ้าวน้องโมโตไปกิจสตาร์ทที่หนึ่งเช่นกันนะฮะ
นะครับสาวสวยจาก Speed Up นะครับผม
ขอบคุณจาก Speed Up แล้วก็อะไรนะผลิตภัณฑ์ม้าแดงนะที่เอามาให้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้บริหารจากม้าแดงด้วยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
คอหวานเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวเราดูครับกำลังทยอยลงมาครับ F6 มา F6 รอแป๊บหนึ่งครับ ที่เข้ามาก็เป็นเบเนตองเจ้าคิว นะครับอ๋อคิวกิจที่2เหรอ
อืม
พี่เปาบุตรดาบอกอะไรลูกสาวผมใช่เหรอพี่เปา
โอ้โห
มีลูกสาวขึ้นมาเลยแล้วเราอ่ะ
ได้อย่างนี้เดี๋ยวคนไปสมัครเป็นลูกเขยเต็มเลยนะพี่
เปาบุตรดาฮะ
<laughs>
ร้านบุตรดาบาร์ฮะอยู่แถวแถวลาดพร้าวซอย8นะครับมีทั้งบุตรดาเฮาส์บุตรดาบาร์ตอนนี้ก็เปิด
อ่า
ขายเยอะเหลือเกิน เอา47-1ติด transponder ตอนนี้ได้เลยนะครับเชิญครับเรียนเชิญครับ แต่งตัวเถอะครับ
ช่วยหน่อยนะครับ
เอกท่าข้ามบอก FC พี่ตากล้องของเราอะฮะ อย่าไปเรียกเขาตาช้อนเขาตาช้อนเขาอยู่อีกรายการหนึ่งฮะ อันนี้ตาซ่อมฮะ
ตาซ่อม
อันนี้ตาซ่อม นะครับพิตตี้สู้ๆนะครับโอ้โหคนเชียร์พิตตี้สวัสดีครับพี่โต้งยิ่งยศสุขใจคิดถึงทุกท่านเลยผมก็คิดถึงบูเบิร์ดของพี่โต้งนะเดี๋ยวฮับเวิร์กช็อปมาเร็วๆเลยพี่โต้งกลับมาขับเลย นะครับ คุณมูชาสวัสดีอะครับสวัสดีอะไร
อ่า สวัสดี <laughs> สวัสดีผมเองนะสวัสดีเช็คอนาวินนะ
อ๋อกองเชียร์อนาวินนี่เอง
เอา เดี๋ยวผมจะไป เทคโอเวอร์แมนยูนะครับผม
เฮ้ยอย่าพูดเยอะดิ
ฝากด้วยนะครับผมเช็คอนาวิน
คราวที่แล้วนี่โดนเป็น3เป็นเครื่องอยู่เนี่ย มาโดนนาทีสุดท้ายด้วย
อืม
เจ็บใจ
แพ้ความเก่านะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับผม
อ่ะกำลังลงมาครับ F6 ฮะอยู่ไหนกันฮะเพื่อนๆเขามารอกันแล้วฮะ
มาครับ
อ๋อเมื่อกี้บางคนเขาเพิ่งแข่ง
บางคนวิ่ง C15 ด้วย
โอเคโอเค ใครดูที่ไหนอย่างไรครับกินข้าวกันยังครับ มาเลยฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะฮะ
กองเชียร์พี่ตีมาแล้วนะครับผมกองเชียร์พี่ตี
ใครที่เป็นกองเชียร์แบ็กซี่นะครับแล้วก็ ปอเปี๊ยะ คุณหญิงนะฮะต้องเชียร์เขานะครับ เป็นผู้ชายที่มีงานอดิเรกคือไปขายปอเปี๊ยะฮะ
งานอดิเรกครับ
ผสมลูกสูบผงลูกสูบลงไปในน้ำปอเปี๊ยะฮะรับรองคุณกินแล้วอร่อยมากครับเป็นสูตรพิเศษของพี่ตีฮะผมถามพี่ตีทำอะไรอ่ะอ๋อเติมออโต้ลูปอยู่
ก็ว่าอยู่ โอ้โห เอาเนี่ยครับ starting grid ลำดับที่ 1 หมายเลข 2 ครับ สเตฟานเบอร์เกอร์
ฮัลโหลสเตฟาน good luck
สบายดีไหม
นี่แหละสบายดีไหม
<laughs>
<laughs> เมื่อเช้าได้คุยกันแล้วนะครับ
ครับผม
น่ารักนะสเตฟานเนี่ยชอบจะซื้อกาแฟมาให้ตลอด
starting grid ลำดับที่ 2 ครับ หมายเลข 13 อัครวัฒน์พัฒสิริครับผม
ผมเบื่อคนนี้มากฮะเจ้าคิวเบเนตองฮะคิววันพอยต์หล่อเกินไปแล้วนะเธอคิว
ที่เห็นที่หมวกเขียนเดอะไรไมตอนเลยฮะ
ไมตอนเอ็กไมตอนเอ็ก
เดอะไรไมตอนเอ็ก
ต่อไปครับคันนี้
starting grid ลำดับที่ 20 ลำดับที่ 3 หมายเลข 23 คริสพารัม
ฮัลโหลคิด good luck คิดสู้ๆนะ เนี่ยยืนกับผู้บริหารของม้าแดงด้วยนะครับ
ท่านสปีดอัพครับผม
จะปิดอัพด้วยม้าแดงด้วยโอ้ขายหลายอย่างเหลือเกิน
ใช่ starting grid ลำดับที่ 4 หมายเลข 24 ครับอัมพลพรมช่วย
สวัสดีครับพี่ตีดูบักครับนี่ครับคุณอำพลผมช่วยแล้วก็ปอเปี๊ยะของเขาแล้วก็แว็กซี่ครับโอ้โห
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
นะฮะยืนอยู่กับพี่สัญญาวงพาณิชย์นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่สัญญา
ทีมเดียวกันนะครับผมสวัสดีครับ
นี่ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน ใครครับ
starting grid ลำดับที่ 6 หมายเลข 52 เอกพันธ์โมสันเทียครับ
ชื่อนี้เขาต้องชื่อนี้เอกพันธ์โมสันเทียเจ้าตั้ม
ใช่
เด็กปากน้ำจาก CJ โชจุงลูกหมาก
เมื่อกี้ชื่อใคร
เขาพิมพ์เขามีลงด้วยกันเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดเขาใช้ด้วยกันกับเจ้า
น่าจะ ใช่ครับผม
มาเอ็กแต่ไกล
starting grid ลำดับที่ 8 หมายเลข 53 เศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูล
แหมเอ็กแต่ไกลเลยไปตอนเอ็กคุณบอยครับพี่บอยวันพอยต์กับเจ้าฟ้านะครับ
เขาว้าวุ่นทั้งวันนะคนนี้
ไอเราก็หล่อซะด้วยสิ โอ้อีกคนครับอีกคนครับ
Starting grid ลำดับที่ 9 70 ธนกิจรีดอุไร
โอ้โหนี่ก็เหมือนกันฮะพี่กิตลาดพร้าวไมตอนเอ็กฮะดีมทีมไมตอนเอ็กฮะ โอ้โห ไอเราก็ว้าวุ่นแล้วแหละ
Starting grid ลำดับที่ 10 หมายเลข 98 ครับเมืองเพียวสุจิตกุล
โอ้โห มวงเพียวสู้ๆนะรถโอเคแล้วนะ สู้นะเพียวนะ นี่ครับเด็กหนุ่มที่อนาคตไกลนะครับเมืองเพียวเดี๋ยวนี้
ครับผม
เอาไปแข่งหลายรายการแล้วเริ่มจากรายการเราเนี่ยแหละ
ครับ
เริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆกับ300ของเขา นะครับต่อไปคันสุดท้ายน่าจะเป็นคันนั้นน่าจะเป็นของพี่กวินถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ป่ะ
พี่กวินบินได้
ใช่จริงๆด้วยกิจสตาร์ทที่เท่าไหร่12หมายเลข 42
12 เป็นพี่กวินปฏิภาณประเสริฐครับผม
และต่อด้วย
รอดูน่าจะเป็นของ
แดเนียลไม่มี
สรวี สอนฮิรันครับผม
นั่นก็คือใช้โฟกเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ10รอบสนามด้วยกันนะครับ อ๋อเจ้าออฟบ้านเต่าลำสามัคคีบอกว่าว้าวุ่นเปล่าครับออฟพี่ว่าออฟไปตกปลากลับมาได้แล้วนะวันๆนี่ลงแต่ลูกตกปลานะบ้านอยู่ไหนด้วยแอร์ตัวอยู่ที่แถวเลียบทางด่วน
ครับผม
ลงลูกนู่นนะอยู่เมืองกาญอยู่เขื่อนศรี
โอ้โห
ทั้งวัน
ไปตกปลาเหรอพี่
ตกปลาท่องเที่ยวตกปลา โอ้โหจิมมี่สิริทัศน์ออโต้เซอร์วิสครับเชียร์พี่ตีดูบักแน่นอนครับจิมมี่ต้องเชียร์นะ จิมมี่เนี่ยไปเล่นรถโฟล์ก
ครับผม
วันๆไม่ทำอะไรครับเจอพี่ตีหลอกไปฮะขับไปครึ่งประเทศ <laughs> ขับลงใต้ด้วยรถเต่าของเขา2 คัน
โอ้คอนเทนต์นี่หว่านะ
คอนเทนต์เขาวิ่งนู่นเลยลงไปนู่นเลยนะใต้สุดเลยนะ แล้วก็วิ่งกลับมานะพอพี่ตีเอารถจะมาแข่งนะไอ้รถคันที่จะแข่งสตาร์ทไม่ติด <laughs> โอ้โหตายแล้วโอ้บัวแต่ไขกันนั้นวิ่งอยู่ไง
เอารถแข่งไปวิ่งเหรอ
ไม่ใช่เขามีรถหลายคันพี่ตีเขามีรถเต่าหลายคัน
อ๋อ อ๋อไม่ได้ดูไม่ได้ทำรถแข่ง
พี่ตี ไม่ได้ทำรถไงก็จอดไม่นานไง โอ้สาล่างมาถึงสนามรถสตาร์ทไปติดเพื่อนพวกพี่บอกโอ้พี่เวียนหัวมากเลยป๊อปพี่ต้องกลับไปใหม่ไปเอาคอย
โอ้โหว้าวุ่นเลยทีนี้
ใช่ว้าวุ่นเลยของจริงอ่ะ โอ้สวัสดีครับคุณวุฒิกรครับ สวัสดีครับลุงป๊อปพี่มาถ่ายรูปเล่นมา เนี่ยเป็นตากล้องนะ
ครับผม
พี่วุฒิกรเนี่ยเขาชอบถ่ายรูปสวยด้วย
สาย street
สายแฟนี่เลยสายรถเลย
อ่า
รูปแกสวยเยอะเลย พี่หนุ่ม มาครับมาฮะ
คุณบอลวิทย์บอกจะไปลงมาลงรุ่นนี้ปีหน้าโอ้โหมาเลยครับยินดีครับผม
พี่หนุ่มมาถ่ายรูปให้โชว์ฝีมือในรถเลสซี77ให้ผมด้วยนะผมอยากรู้ <laughs> ใช้ฟรี
เอาแล้ว 2 by 2 ขึ้นครับผมจัดแถวกันแถวตรง
ตั้มไทยโยอะไรอะโยเลสซิ่งเหรอ
ไทโยเลสซิ่งก็
อ๋อตั้มไทโยเลสซี่อ๋อโอเคตั้มไทโยเลสซิ่งผมขอโทษทีครับผมเว้นวรรคภาษาไทยไม่ได้เรื่องเลย
CJ CJ ครับผม <laughs> คุณหมูบอกเรือนนารีชัดเจนนะ
นั่นแน่ ไปทำอะไรอะคุณหมู เหลือนาลีซะด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราให้เขาไฟแดงดับก่อนนะ พวกผมมาคุยกันเยอะแล้วกัน
เอาครับและสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมการแข่งขัน White Cup F6 สเตฟานเบอร์เกอร์ชูออกมาตามด้วยอัครวัฒน์พัฒน์สิริคิดมานำและคิดขึ้นมาในอันดับที่ 2 เปิดเกมแต่หัววันอย่างนี้แต่พี่คิววันพอยจะยอมหรือเปล่ามีพี่ตีตามอยู่ด้านหลังและพี่บอย รอดูกันไล่เลียงกันสักครู่นะครับผม
เดี๋ยว เอาละครับ
โอ้โห3 4 5 6 7 คัน้มาตอนนี้เรียงแถวกันมาเลย
เอ ย ลำพงคนช่วยขึ้นมาเหมือนกันครับตีดูบักครับแว็กซี่ตีดูบักขยับขึ้นมาได้เป็นอันดับที่4ครับคุณผู้ชมครับและตามมาด้วยพี่บอยวันพอยต์ครับ ขยับขึ้นเข้ามาครับอันนี้ครับผู้นำนะอยู่ที่ตาเตฟานนั่นเองครับ
ครับผมและกำลังลงร้อยอามาในจังหวะนี้1 2 3ครับไม่มีการสลับตำแหน่งกันนะครับ พี่ตียังอยู่ในอันดับที่4กองเชียร์พี่ตีไหมโอ้โหและกลุ่มข้างหลังครับเมืองเพียวขึ้นมาครับผมแซงตาม เพี้ยนนะครับผมเสียอันดับไปหนึ่งตำแหน่งครับและพี่ตีครับในจังหวะนี้ ไล่ล่า ต้องหนีพี่บอยแล้วแต่ไล่ล่าคิสพาลัมกันต่อครับดูครับ ยังไงครับกลุ่มนี้ครับผม และเมืองเพียวขึ้นมาในจังหวะนี้ครับเจอกับพี่บอยเซตวิทย์มุนาศนาอังกูล ดูครับอันนี้กลุ่มผู้นำครับผมเป็นสเตฟานเบอร์เกอร์กับอัครวัฒน์พัสสิริ เรียกว่าเจ้าพี่คิววันพอยต์เนี่ยตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่ากับรถเบเนตองคันนี้ของเขาเนี่ย มาแรงขึ้นกว่าเดิมมากผมก็ไม่รู้อะไรว่าพี่คิวพัฒนาหรือเปล่าหรือว่า จูนมาใหม่หรือเปล่ารู้สึกว่ายิ่งวิ่งยิ่งดีครับผม นี่ครับสำหรับดีมทีมวันพอยต์ไม่ตอนเอ็กและนี่ครับพี่ตีแว็กซี่อยู่ที่4ครับแว็กซี่ตีดูบักครับผม9รอบสนามเท่านั้น
ครับ
และกำลังจะลงอยู่ร้อยอาอีกทีจังหวะนี้ครับแมจิกเคิร์ฟครับลงมาแล้วครับเทกันลงมาครับดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห1 2 3 4ครับผม เริ่มห่างกันขึ้นเรื่อยๆแบ่งตำแหน่งชัดเจนขึ้นแล้วเมืองเพียวครับตามติดพี่บอยครับผม ครับ9รอบสนามกับโฟคันนี้ของพี่ตีดูบักเงาแวบลึกปรืด
เงาแวบเงาแวบลื่นปืดมาแล้วโอ้โหเมืองเพียวนี่ครับมาดูเจ้าฟ้าครับโดยบอยดีเซลฮะแข่งกับเมืองเพียวครับบอยเบนซินนั่นเองครับมาแล้วครับเอ้าเมืองเพียวเฮ้ยเมืองเพียวโอ้
ยังไง นี่ดูครับ มือเพียวโอ้ย
ย โอ้โหแทงมาล้อล็อกอย่างเองครับพี่บอยเสียวแวบนี่ฮะ โอ้โหพี่บอยมองบอกโอ้โหเมืองเพียวแล้วเขาอยู่ทีมเดียวกันด้วยนะเขาไปแข่งมาล่าสุดเนี่ยเขาอยู่แอนดูลาสวิ่งกันด้วยนะ
อ๋อ เอ็ด อ๋อใช่แล้วผมเห็นแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยฮะนี่ทีมเดียวกันใช่ไหมไฟแดงดับไม่นับญาติอีกแล้ว
มาบี้กันอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้อ้าว มาดูนี่ครับเจ้าคิวเฮ้ย
เอ้า อัครวัฒน์
คิวขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเหรอ
พัสสิริ โอ้ยอย่างเงี้ยเจ้าเบเนตองครับมันแล้วครับอย่างงี้
ไม่น่าเชื่อครับอัครวัฒน์ครับจากเบเนตองครับกับเคยี่ของเขาครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งสามารถแซงสเตฟานเบอร์เกอร์ขึ้นมาได้
เรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์นะครับในรุ่นของ F6 ครับ
ใช่ครับแล้วตามมาด้วยคิดพารามและนั่นครับพี่ตีครับอำพลมนช่วยคือผู้นำในอันดับของเขานะครับแต่ละคนเขาก็เป็นอันดับเขา
ครับผม
อย่างเจ้าคิวนี่อยู่ใน F6C ส่วน2คันนี้เป็น F6T
อันนี้มวยถูกคู่
มวยถูกคู่ใช่ครับส่วนพี่ตีนะก็เป็นผู้นำในรุ่นของ F6U นะครับเอาละครับเข้าสู่
อันนี้ F6U
S2 ครับดูครับดูฮะ นี่ครับแหม รถยุโรปครับเบเนตองฮะ และนี่ครับ ยิสพารามครับอันนี้เป็น1 2 3นะส่วนนี้พี่ตีก็กำลังเข้ามานะครับพี่ตีมีกองเชียร์พี่ตีบอกว่าพี่ตีสู้ๆครับไปเร็วๆนะครับพี่ตี
ครับผม
พี่ตีเอาแล้วครับภาพมานี่ 1 2 3เจ้าคิวทำเวลาได้1นาที14นะครับเร็วมากถือว่าเร็วมาก
เอาครับ 1 2 3 เอาแล้วเมืองเพียวแตงขึ้นแล้วครับพี่ป๊อปเป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วครับโอ้พี่บอยเศรษฐวิทย์คุณารัตนากูลครับเสียอันดับไป1ตำแหน่ง
เอาถูกคู่ด้วยนะ
ครับผม
F6C ในรุ่นเขาเหมือนกันนะครับตอนนี้เมืองเพียวขยับแซงคุณบอยขึ้นมาได้แล้วนะครับเศรษฐวิทย์คุณารัตนางกูลครับ แหม
รถพี่เมืองเพียวเนี่ยเขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่
รถแข่งครับ
โอเคหวานเจี๊ยบ นี่เพียวสปอร์ตเลโทนะชื่อเต็มแล้วเพียวสปอร์ตเลโท
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพียวสปอร์ตเลโทนะฮะชอบเลโทเอาตอนนี้มีไล่ล็อกรอบกันแล้วครับตอนนี้เริ่มไล่ล็อกรอบครับตอนนี้ครับนี่ครับ เขาเรียก
2 3 โออนะ ตอนนี้
Magic Curve ฮะ
มาจิกเคิร์ฟลงมา
100 R Magic Curve ฮะ R สอนผมไว้ฮะ เอาแล้วครับเข้าสู่ chicane one
ชิคเก้นว่า
Chicane one แล้ว
ไม่ใช่ไก่นะ
ไม่ใช่ chicken นะ chicane one สู่ chicane two
เอาแล้วครับแล้วไปแล้วคริสฟาลัมในอันดับที่3จะแซงขึ้นมาได้ไหมไม่ได้ครับสเตฟานยังปิดลายได้เนียนอยู่
เนี่ย
อีกมวยกูนะครับผมเหลืออีก7รอบสนาม
ใจเย็น 7 รอบอ่ะ
ไม่ต้องรีบ
ผมว่าเดี๋ยวแรงหมดกันนะก่อนแหละดูที่ว่าใครไหวเอากันเพราะเราวิ่งเยอะนะ10รอบสนามกับ2กิโลกว่าๆเนี่ย
ครับผม
นะครับเข้ากับ20กว่ากิโล นะครับ ส่วนกลุ่มหลังดีกว่าเฮ้ยมีพี่ตากล้องครับผมอยากเห็นเต่ากัดกันครับ เมื่อกี้ผมเห็นมาแล้วครับเป็นก้อนเลยฮะพี่ปองฮะ
ไหนครับ
เต่า ตาเจมดูเต่ากัดกันหน่อยดิกลุ่มต่อจากเนี้ย นะเดี๋ยวดูนำมาโดยพี่ตีแล้วก็ตามมาด้วยพี่กวินเมื่อกี้พี่เห็นแวบๆ
พี่กวินบินได้พี่
เอาแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวภาพจับอยู่นี้เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะอันดับ1อันดับ2นะ1 2 3ครับ ถ้าคิวนี่เบ่งขึ้นไปถึงขนาดนั้นนี่ไม่ธรรมดานะถ้าดูคลิปดิแรงมากเลยนะ
เรียกว่า
คิดแซงขึ้นมาได้อีกหนึ่งระดับขยับเป็นอันดับ2ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนสเตฟานลดลงไปเรื่อยๆครับไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
สเตฟานบอกรถยังไม่พอนะครับผมส่งมาช่วงเช้า
ใช่ใช่ไหม นี่มาฮะ
นี่ครับโอ้เอาพี่ตีแซงมาแล้วครับผม
พี่ตีครับ พี่ตีครับขึ้นมาแล้วตอนนี้ใครมากดดันกับพี่ตีครับเมืองเพียวเหรอ
เมืองเพียวครับผม
อ้าวแต่พี่ตีก็เป็นผู้นำของเขาครับแว็กซี่ตีดูบัคครับตามไปด้วยนี่ครับปิดท้ายด้วย52เอกพันธ์โมสันเทียเจ้าตั้มครับ
ครับผม พี่ตั้ม เลโทนะเห็นข้างหลังเอา
เอ้ยทำไมพี่ตีอ๋อพี่ตีเปิดให้หมดเลยเพราะพี่ตีบอกว่าคนละรุ่นครับนี่แหละครับนี่ฮะนักแข่งที่เขาวางแผนมาแล้วไม่จำเป็นต้องไปบู๊นะครับนี่ฮะพี่ตีมาเจอกับเอกพันธ์โมสันเทียนะครับดีครับแว็กซี่ครับตีดูบัคครับคันนี้ครับ คุณผู้ชมครับเราเห็นรถของพี่ตีเนี่ยสะอาด
ครับผม
clean มาตลอดเวลาเลยตั้งแต่การแข่งขันไม่เคยเห็นรถพี่ตีสกปรกเลยนะ
เพราะอะไรครับ
ต้องใช้แว็กซี่ไงฮะ
ครับผม
หวานเจี๊ยบ พี่ตีแกดูแลรถดีฝ่ายอีทต้องบอกงี้
ใช่ครับผม
อันนี้มีการขยับนะครับคริสพารามขึ้นมาเป็นอันดับ1 overall ครับ ก็ควรไปอะ
ครับผม
เพราะแรงนะ
แรงจริงครับคริสพาลัมตอนนี้
เป็น ใช่ฮะ F6T ดีครับขึ้นมาแล้วครับคริสพาลัมแล้วก็ตามมาเจ้าคิวก็เป็นอันดับหนึ่งในรุ่นของเขา
ครับผม
นะครับ
เป็น2 overall แล้วลง Magic Curve มาครับผม 1 2 3 โค้งๆนะ
ครับ ความมันในรุ่นต่อไปนะฮะเป็น 17-1 นะครับใครที่อยากดูปิกอัพครับมารอได้เลยนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปเราจะเป็นปิกอัพแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับพยายามไล่กดดันเข้ามานะฮะสเตฟานโดนยืดออกมาเรื่อยๆคริสพารามเนี่ยเวลาต่อรอบที่เขาทำไว้ได้เนี่ย1 นาที 13นะครับส่วนเจ้าคิวเนี่ยเบเนตองก็ 14 สเตฟานก็
ครับผม
14นะครับเอาแล้วครับมาเจอกันหน่อยฮะ นี่ฮะแหมแต่ก่อนนี่ต้องถ้าเป็นเต่าสีชมพูอยู่แล้วคู่นี้มันเลยล่ะ คุณบอยเนี่ยเศรษฐวิทย์เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เป็นเจ้าฟ้าครับมาเจอกับพี่ตีครับอำพลพลช่วยครับขอเข้ากล้องเรียกหน่อยโอ้โหแตะจิกจิกโอ้โหดูอ่ะดูฝีไม้ลายมือครับอำพลพลช่วยเป็นยังไงครับแว็กซี่ตีดูบ้างครับดูครับโอ้โหช่วงล่างนี่สิริทัศน์ออโต้ฮะเจ้าจิมมี่ดูแลอยู่ครับดูครับความเงาครับกำลังไล่อยู่ครับบอยเบนซินนะ
เอา เข้าสู่ทางตรงครับพี่บอยเบนซินก็ยืดออกมาหน่อย
นี่ครับแหมเจ้าฟาสครับ
อ๋อแล้วพี่ตีพี่ตี
เอ้ย พี่ตีเอ้ยพี่ตีเอาพี่ตีโอ้โหเราก็หล่อซะด้วยสิโอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยก็ว้าวุ่นกันไปเลยครับพี่ตี
อย่างนี้ก็ว้าวุ่นนี่ครับพี่ตีแต่เงินมาจังหวะนี้ครับเรียกกล้องได้หนึ่งดอกอ่ะ
โอ้เรียกว่าเนี่ยนะครับ
โอ้โห สนุกอ่ะดูพี่ตีดิดูดิดูดิดูการขับของแกดิครับนี่นะรถสตาร์ทติดเมื่อวานเอง
เต่าขอบทองนะ
รถหล่อรถหล่อคนขับก็หล่อฮะ
ตี ครับผม
นี่ครับหมายเลข24ครับขวัญใจมหาชนแล้วก็หมายเลข53ครับเรียกว่ารถ2คันนี้เป็นรถการตลาดได้เลยคันหน้านี่ก็แบบโอ้โหเราเห็นเขาแวบอย่างนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะผลิตภัณฑ์ในสปอนเซอร์นะครับรีบเข้านะรถโล่งๆกันเยอะเลย
ใช่ครับผม ครับผมและนี่ครับผม1 2คนโอ้ยพี่คิวติดมาอีกแล้วครับผมพี่คิวครับเปิดหรือเปล่าไม่น่าครับเพราะทางตรงเป็นทางของคริสครับผม
มีคนถามมาว่าพรุ่งนี้พี่พีทกับน้องโรเตอร์ลงไหมพี่พีทมาครับแต่น้องโรเตอร์ไม่ว่างครับพี่พีทซ้อมแล้วนะครับใครที่เป็นกองเชียร์พี่พีทเดี๋ยวมาดูครับ
อ๋อ ครับผม
เอาละครับตอนนี้ยังไงฮะเหลือ4รอบชูโก
และสเตฟานครับ
เฮ้ ยสเตฟานแรงขึ้นน่ะ
ครับผมเริ่มมาแล้วรอบเริ่มมายางเริ่มมีกริป
ใช่ใช่ใช่สเตฟานบอกว่าไอไม่ค่อยมี grip ต้องสเตฟานต้องมาที่ grip by ต่อสยามจ้า
โอ้หวานเจี๊ยบอีกแล้ว <laughs> นี่ครับจาก
หวานเจี๊ยบ ชอบจริงๆ
US Motor Universe Gym ครับผม
ใช่ครับงานแข่งขันดีๆแบบนี้ครับฟาอีทเกิดขึ้นไม่ได้เลยขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยดิครับ
ครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณครับยางโตโยไทยครับ
ครับ
อีซูซุทะยานต่อให้โลกตาม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ White Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม
ครับผม
PTT Lubricant
ครับผม
Nectar Speed Under Control
ครับผม
อากานะคาร์บอนวิสา
ครับ
และคลิปบ่ายต่อสยามครับผม
นั่นแหละครับขอขอบคุณมากเลยครับไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเราก็ ออกกันลำบากนะครับ
เอาแล้วจังหวะนี้ล็อกเข้ามาโอ้
เอ้ ยแปะอย่างนั้นเลยแล้วโอ้โหเจ้าคิวครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเบรกลึกครับ
เอาแล้วสเตฟานก็ได้เวลาครับโอ้โหเป็นตาช้อนด้วย
โอ้โหคิววันพอยต์ครับเข้ามาจังหวะนี้ครับเตือนแซงคิดพารามจะคิดแรงกว่าอยู่ดี ปาดโยกได้ทีเดียวนะคุณผู้ชมเวลาบังอ่ะเวฟอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมเขาก็ขึ้นได้นะครับเพราะรถเขาแรงเอ้าทำให้สเตฟานขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับได้หรือเปล่าโค้งนี้จะคิดได้คิดยังไงคิดเอาแล้วคิดเป๋ปัดคิดเป๋ปัดยังไงครับคู่นี้ยังไงครับจะเอาที่หนึ่งอจะเอาที่หนึ่งอมันหลอกกว่าครับฟาอิด
ใช่ครับผม โอ้ย โอ้แล้วคิดพาลัมจังหวะนี้พยายามจะขึ้นอุ้ย
เฮ้ยคิดโอ้โห คิดออกแนว drift ออกแนว drift แล้วครับล้อหลังเริ่มแซงล้อหน้าแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้ เอามาแล้วครับผมคิดเบ่งพลังลงก่อน 100 R มาเยอะครับผม
ใช้แรงไงใช้แรงไง เอาแล้วเอาให้อยู่แล้วกันคิดเอาให้อยู่นะครับเหลือแค่2รอบครับเอาแล้วครับมาแล้วครับนักแข่งต่างชาติครับอินเตอร์ฮะ battle กันนิดนึงฮะโอ้โห
เนี่ยครับ นักแข่งอินเตอร์ใช้รถญี่ปุ่นแต่นักแข่งไทยใช้รถยุโรปครับผม
นั่นแหละ
นี่ครับมาแล้วและ2รอบสนาม two lap to go ครับคู่นี้มวยถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับเซฟิโล2คันในจังหวะนี้คริสพารามหนีการไล่ล่าของสเตฟานเบอร์เกอร์ครับผม เอาคิดเบรกล็อกอีกแล้วสเตฟานก็เบรกล็อกตามไปด้วยครับผมยังไงครับจังหวะนี้คิดจะยืดระยะออกมาเข้าสู่ทางตรงครับผม เอาครับรับป้าย last lap แล้วนะครับสำหรับคริสพารามครับ1รอบสนามครับสเตฟานครับจะขึ้นไปหายใจรถต้นคอได้หรือเปล่า ไปครับ และจังหวะนี้เหมือนเบเนต้องแผ่วลงมาครับพี่ป๊อปลงมาอยู่กับกลุ่มนี้แล้วครับผม
พอแล้ว เบเนตองบอกคิวบอกพอแล้วเมื่อกี้ก็ไปเอาภาพสนุกแล้วอาจจะมากองรวมกันแล้วครับเขารอจะเข้าเส้นพร้อมกันครับดูคู่นี้เอ้าโบกมือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไงขอไปก่อนไปเอ้ยอะไรเนี่ยเอาโห
แต่มาก่อน
เอาแล้วครับเริ่มไม่ได้นัดหมายกันแล้วเริ่มไม่ได้นัดหมายครับคิวเอาตอนนี้พี่บอยครับพี่บอยไปไล่อยู่กับเมืองเพียวครับอะไรครับเนี่ย
ดูครับ ถูกที่ถูกคู่ถูกเวลาเว้ย
ตอนนี้กลายเป็นว่าเมืองเพียวเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในรุ่นของเขาครับ F6C และพี่บอยก็ไล่มากดดันครับ
ครับผม
F6 ก็คือชิงที่1ที่2ของรุ่นเขาอันนี้ก็ที่1ที่2ของรุ่นเขาครับ
อ้าวครับผมดูครับอันนี้ชิงที่หนึ่งกันครับแต่เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ยังไงได้หรือเปล่าสเตฟานถึงไหมไม่น่าจะถึงครับจังหวะนี้และเรียบร้อยครับคริสพารามครับผม
ไม่มีปัญหาครับ
อันดับที่1คริสพารามอันดับ2สเตฟานเบอร์เกอร์ เรามาดูอันดับที่ 3ดีกว่าเป็นใครเนี่ยน่าจะมัน
ต่อไป ใคร 3อน่าจะเป็นเมืองเพียวเมืองเพียวตามมาด้วย
เอาเมืองเพียวครับโอ้โห
พี่บอยนะครับตอนนี้เมืองเพียวก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในรุ่นของเขาแต่เมืองเพียวเฮ้ยเมืองเพียวจะเลี้ยวไปไหนแกจะเข้าพิษทำไมแล้วโอ้โหเดี๋ยวดึงรถออกมาปะโถเอ้ยขับ300จะดิฟอย่างเดียวเลย
โอ้ยเมืองเพียวปัด โอ้โห ไม่น่าจะถึงแล้วครับผมอันดับ3น่าจะเป็นเมืองเพียวสุจิตอังกูลและอันดับ4เป็นเศรษฐวิทย์พุทธรัตนอังกูลครับ
ครับและนี่ครับที่หนึ่งของเขาครับ
อัมพลพรหมช่วย
อำพลพรหมช่วยแว็กซี่ตีดูบักครับ
ตามด้วยอัครวัฒน์พระสิริครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเบเนตองครับเนี่ย
ก็บอกแล้วไงตอนแรกเท่ไง
เอาผ้า <laughs> แล้วนี่ครับโฉมหน้า the winner เราครับคิสพารัม
เย่
นะครับ best time 0113นะครับผม
เย่
ธรรมดาที่ไหนล่ะเซฟิโร่คันนี้
แรงนะเหนียวด้วย ก็วิ่งสอง race ติดเลยอะเหนียวด้วย
2 race ติดครับ
เดี๋ยวเรารอดู race result เลย
ครับผม
อย่างเป็นทางการอันนี้มันแบบไม่เป็นทางการแล้วคุณผู้ชม
Race result ครับ5อันดับยังไม่เป็นทางการครับอันดับที่1หมายเลข23คิสพารามอันดับ2หมายเลข2สเตฟานเบอร์เกอร์อันดับ3 98เมืองเพียวสุจิตกูลอันดับ4หมายเลข53คุณเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลและอันดับ5เป็น24อัมพลพรหมช่วยครับผม และตอนนี้ไฮไลท์มันๆก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ
มาแล้วครับมาแล้วคริสพาลัมครับ อันดับที่1ครับ overall หล่อๆเลยครับคริสพาลัม นะครับนี่ครับโอ้โหคริส congratulation ยินดีด้วยนะคริส สุดยอดเลยดุเดือดมากเลยแล้วก็อันดับ2เป็นของสเตฟานใช่ไหม
Good game well played ครับผม
สเตฟานเบอร์เกอร์โอเค very good สเตฟานโอ้สนุกมากเลย have very fun very fun นี่ลงมาต่อยกันไม่ใช่ครับกอดกันครับ
กอดกันนะ
โอเคครับเดี๋ยวความมันในรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่นปิกอัพบรรลือโลกครับอย่าไปไหนครับมาชมกันสักครู่เดียว